สวัสดีครับ เกษตรตามฝันพี่น้อง คลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำเกี่ยวกับความหมายของคำว่าเกษตรผสมผสานนะครับมันคืออีหยังเกษตรผสมผสานคือการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ในแปลงให้มีความเกื้อกูลกันนะครับ เพื่อประโยชน์สูงสุดนะพี่น้อง เป้าหมายนะครับที่เฮาทำเกษตรผสมผสานนี้นะครับ นั่นก็คืออีหยังนะครับ พี่น้อง นั่นก็คือเพื่อลดต้นทุนนะพี่น้อง ครับลดต้นทุนในการผลิตในการทำการเกษตรของเฮานะครับ พี่น้อง ครับ นั่นก็คือมีครับมีเงินครับผมแรงงานและก็เวลาที่จะทำนะครับ ในการทำการเกษตรนะครับ ผม ครับ ก็นั่นก็คือการใช้พื้นที่ของเฮานะครับ ที่มีจำนวนจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่ คือความหมายนะครับ พี่น้อง ซึ่งผมก็ ต้องยกตัวอย่างนี่แหละครับ พี่น้องนาบัวของผมนี่ครับแปลงเกษตรผสมผสานนะครับ ก็คือเวลาผมใส่ปุ๋ยนะครับเป็นน้ำหมักปลาลงไปในป่าบัวนะครับ นอกจากจะเป็นการบำรุงบัวไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นอาหารของปลานะครับ และกระทะอาหารที่จากน้ำหมักปลามันก็จะเป็น เกิดเหตุให้เกิดแพลงก์ตอนนะครับ พี่น้องคือจะเป็นอาหารของปลากินพืชนะครับ ซึ่งของผมก็ เป็นปลาสลิดนะครับ พี่น้องที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ ซึ่งปลาสลิดเขาจะตอบแทนในการกินสาหร่ายให้บัวนะครับบ่ให้มีสาหร่ายมาแย่งปุ๋ยบัวพี่น้อง ครับผม ครับนอกจากนั้นก็จะมีพวก หอยนะครับทำหน้าที่ในการ กินเศษซากพืชนะครับซากใบบัวที่เน่าตายนะครับบ่ให้น้ำเสียเนาะพี่น้องครับผม แล้วก็เมื่อพวกหอยพวกปลาเนี่ยครับเจริญเติบโตแล้วก็มีการขยายพันธุ์นะครับ ก็จะมีปลาค่อนะครับหรือว่าปลาช่อนนี่เขามากินลูกๆของ สัตว์พวกนี้นะครับ ซึ่ง เฮาก็จะได้ปลาช่อนเป็นผลพลอยได้นะครับ ซึ่งพี่น้องเห็นบ่ครับว่า ผมดูแลเฉพาะบัวนะพี่น้อง ส่วนพวกปลาพวกหอย ผมบ่ได้ดูแลบ่ได้ให้อาหารบ่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มีหน้าที่แค่มาจับผลผลิตนะพี่น้อง ก็จะลด ส่วนของเวลาและก็ แรงงานนะพี่น้อง ต้นทุนในการผลิต สัตว์ตัวอื่นนะครับ ผมอันนี้ก็คือ เกษตรผสมผสานแบบของผมนะครับ พี่น้องที่ผมทำอยู่
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเด้อพี่น้อง